และ สังเกตกกอกเนี่ย หรือบ้านไหนก็แล้วแต่ครับถ้าบ้านไหนมีญาติพี่น้องใน ของเขาเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นกลายเป็นมีอิทธิพลในมุมมองของ จะทำยังไงก็แล้วแต่มันเช่นจะสมัครผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอย่างน้อยพวกตัวเองก็ มีเสี่ยงเยอะ แต่ก็เคยมีบางประเทศนะครับ คือ เขาสมัครประเทศไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้เขาสมัครสสครับ เขาเสียใจมากครับเพราะว่าญาติพี่น้องเขาก็เยอะครับ แต่เขาได้คะแนนหนึ่งเดียวครับ เลือกตั้งได้1คะแนนครับ เรียกว่ากูไม่กล้ามองหน้าญาติพี่น้องนะครับญาติพี่น้องก็ไม่เลือกครับ สุดยอดเลยนะ แบบนี้นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้จบไปเดี๋ยวก็ มันก็จะทำให้คนอยู่ไม่ได้ คืออาย ส่วนคนที่เหลือเขาก็เป็นคนปกติอยู่แล้วเขาก็อยู่ปกติทั่วไป
หูฟังไหน
นะครับอยู่ปกติทั่วไป นะฮะ อยู่ปกติทั่วไป <laughs> ผมหาหูฟังให้เด็ก อันนี้ไงลูก
หูฟังพ่อเนาะ
อันนี้นี่ นะฮะ
เอาหูฟังพ่อไม่ใช่หูฟังแม่
นะครับ ดังนั้นเชื่อว่านะครับ เมื่ออะไร กลับมาปกติแล้ว แสดงว่าวันนั้นเนี่ย ปู่ปาริจิต จะต้องสง่างาม ทีนี้ถ้าคนผิดใจกันขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าคุณจะอยู่กับเขาต่อคุณจะทำยังไง เพราะคุณไม่เปิดใจให้กับสังคมเลย นะครับ คุณจะอยู่เมาะเมาะแม่แม่ได้ยังไงถ้าสมมติว่าการตัดสินเป็นที่สุดแล้ว ไม่เป็นอย่างที่คุณปรารถนาคุณจะอยู่กันยังไงคุณจะอยู่บ้านนี้ยังไง เพราะคุณไม่ให้อภัย เพราะว่าคุณ ไม่เว้นช่องว่างว่าถ้าลุงพลไม่ผิดคุณไม่เว้นให้เขาเลย คุณ ลบพื้นที่ให้ลุงพล เป็นคนไม่ผิดไม่ได้ ทำไมคุณจึงจงใจ และตั้งใจขนาดนั้นที่จะ ไม่เผื่อใจไว้เลยมันเป็นไปได้ยังไงครับ ประจักษ์พยานก็ไม่มีคุณไม่เผื่อใจให้ลุงพลไม่ผิด นี่ คือจุดสำคัญของเรื่องนี้ครับ มันทำให้เห็นว่าคุณมี ความเกลียดชังรุนแรงเกินไป คุณควรให้ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ ตามหลักฐาน นะครับ ดังนั้นผมถึงบอกว่าคุณพากันออกตัวแรงเนี่ยมันกลับไม่ได้ครับ กลับก็คว่ำเลย ออกตัวแรงฮะกลับก็คว่ำตายเลยครับ นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ น่าติดตามนะครับอ่ะต่อมานะครับ ที่เราบอกว่า เป็นโชคดีของลุงพลมากครับ ที่คนกลุ่มนั้น หาทางออกจากลุงพลเอง มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญครับที่พวกเขามาเลาะเลาะและและแล้วก็พยายามที่จะสร้างเหตุต่างๆแล้วก็พากันออกไปจากลุงพลมันมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นตามมาเยอะแยะ เช่นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่อง ที่ละหองละแหงกันมาเป็นเหตุให้ต้องมาเทลุงพลออกไป ถ้าวันนี้ถ้า ที่มีเรื่องว่ามีการประทับศาลประทับรับฟ้อง ศาลประทับรับฟ้อง ภาษากฎหมายคือตกเป็นจำเลยเรียบร้อย ที่เรียกกันว่าจะเรียกคำไหนดีนะให้มันสุภาพสุภาพ จำเกินมีคนบอกจำเกิน หรือ จำไม่พอดี จำเกิน นะครับ เปลี่ยนคำใหม่จำเกินอ่ะจำเลยแล้วกันจำเลยเพราะดีเพราะพวกคุณเล่น พูดลุงพลคำก็จำเลยสองคำก็จำเลยก็มันเป็นภาษา ที่เมื่อมีศาลประทับรับฟ้องก็กลายเป็นจำเลย ถ้าเขายังเป็น ทนายลุงพลอยู่ <laughs> แล้ววันนี้ถูกประทับรับฟ้องนะโอ้โหลุงพลเนี่ย ต้องเครียดแน่ครับ ต้องเครียดแน่ เห็นไหมครับอะไรมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย บางครั้งอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายครับ นะบางครั้งอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายแล้วก็ ธรรมชาติเป็นอย่างนี้ครับไม่มีอะไรแน่นอนครับ ไม่มีอะไรแน่นอน แต่ถ้าเขาไม่ยกออกจากลุงพลนะ ลุงพลนี่เรียกว่าปวดหัว เรียกว่าปวดหัวต้องกินยาเลยครับ อะไรวะทนายของกู เอ้ยเราก็ถูกเขาฟ้อง เขากล่าวหาแล้วฟ้องอยู่แล้ว ทนายยังถูกฟ้องอีกสมมติเงี้ย โอ้โหนะครับจำเลย ทนายจำเลยเรายินแต่ว่าทนายจำเลย แปลว่าทนายที่ ว่าความให้จำเลย นะครับ แต่ถ้าท่านยังเป็นทนายลุงพลเขาก็เรียกว่าทนายเป็นจำเลยเองด้วยแล้วก็มาว่าความให้จำเลยด้วยโอ้ปวดหัวเลย นะครับปวดหัวนะครับ เราไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็หมายความว่าทุกอย่างมันมีเหตุมีผลอยู่แล้ว ใครทำกรรมใดไว้ ก็ย่อมเป็นไปตามกรรมนั้นนะครับ การที่มีความน่าเชื่อว่า บุคคลนั้นเป็นคนกระทำผิด นะครับ เป็นคนกระทำผิด นะครับ ซึ่งศาลก็ต้องพิจารณา ด้วยให้ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะก็ให้ เครดิตนะผู้ ทำเรื่องขึ้นมานะครับ แล้วก็ น่าเชื่อถือได้ นะครับที่เหลือก็ให้ ผู้ที่ตกเป็นจำเลยก็หาทางมาต่อสู้ หาทางมาต่อสู้ได้ข่าวว่า มันชัดเกินไป ได้ข่าวว่าชัดเกินไป ได้ข่าวว่า หลักฐานมันชัดเกินไป ตีความเองนะครับว่าหลักฐานชัดเกินไป ดังนั้นก็มีทางเดียวครับที่ระบบกฎหมายก็ให้ จำชื่อไม่ได้ทนายตั้ม หรือคุณตั้มเนี่ย ก็ยังมีโอกาสในการต่อสู้ นี่คือข้อดีของ การนำเข้าสู่ระบบ ไม่ต้องตกใจ เพียงแต่ว่าได้ข่าวว่า ข้อมูลมันแน่นมาก แค่นั้นเองครับ เหมือนลุงพลเนี่ย จริงๆคน จะกล่าวหาหรือทำลายลุงพลเนี่ย เขาต้องคิดแหละครับว่า ระหว่างเล่นกันข้างนอกเนี่ย จะเล่นยังไงก็แล้วแต่ครับหมายความว่าสมมุติว่ามันมีหลักฐานเท็จมีการแจ้งความเท็จมีการฟ้องเท็จมีการเบิกความเท็จที่จะเกิดขึ้นสมมุตินะครับ ก็ลุงพลไม่ได้ทำ มันคิดง่ายๆนะหมายความว่าเราพูดกันเองได้ครับว่า เราเชื่อว่า พวกเขาก็พยายามบอกว่าลุงพลเป็นคนทำโดยอาศัยเวลาน้องหายหลัง9 โมง แต่ ข้อเท็จจริงที่เรารู้มา ปรากฏว่าน้องหายก่อนไฟดับ <laughs> น้องหายก่อนไฟดับ ดังนั้นการต่อสู้ในชั้นศาลก็คือเขาว่างพื้นที่ให้คน ไม่ผิด สามารถพิสูจน์ตัวเอง ให้บริสุทธิ์ ก็แสดงว่าคนไม่ผิดนะถูกใส่ร้าย แต่เมื่อใส่ร้ายแล้ว มันก็ ดีแล้วครับที่นำเข้าสู่ระบบซะ มันจะได้พิสูจน์ในชั้นศาล เพราะว่าไม่มีใครน่าเชื่อถือเท่ากับศาลนะ ศาลคือผู้ประดุงความยุติธรรม อย่างที่ลุงพลว่าลุงพลไม่ได้สบายใจทุกจุดครับลุงพลสบายใจอยู่ที่ เพราะลุงพลไว้ใจในขั้นตอนของศาล ศาลคือผู้ประดุงความ ยุติธรรม นะครับดังนั้น ลุงพลเลยไม่ได้ไปซีเรียสใน ส่วนอื่นมากนัก ไปเครียดไปคิดก็มันก็เครียด เพราะลุงพลก็บอกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม จำได้ไหมครับป้าแตนเคยพูดอะไรบางอย่างแล้ว เรียกว่ามีคนดิ้นมีคนว่ามีคน อะไรเต็มไปหมดเลย ยังจำได้ใช่ไหมครับ ที่ป้าแตน เรียกว่ามาใส่เต็มที่นะครับเรื่องไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ยุติธรรมเนี่ยนะครับ ดังนั้น ก็ให้ทราบว่าคุณได้ตกเป็นจำเลยเรียบร้อยแล้ว นะครับ ซึ่งเรื่องนั้นเนี่ย คุณได้ฝั่งตรงข้ามคุณคือตำรวจครับ ฝั่งตรงข้ามคุณคือตำรวจ นะครับ มันเกี่ยวกับ ประมาณว่ามีการ บอกว่าปลอมแปลงนั่นแหละครับนะครับปลอมแปลง ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงโอ้โหไม่มีที่ยืนนะครับ เขาจะไม่มีที่ยืนในอาชีพนี้อีกแน่ๆ นะครับก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะครับ นะฮะ ถ้าคุณมีของดีอะไรดีที่เชื่อว่าคุณทำแล้วถูกต้อง ก็ขอให้คุณรอด เพราะมันเป็นเรื่องกรรมฮะ แต่ถ้าคุณถูกต้องทำถูกต้องเรียบร้อยตรงไปตรงมาคุณก็จะรอดแต่ถ้าตรงกันข้ามคุณก็จะติดคุกครับ นะครับ คุกมันจะได้มีคำว่าคุกไม่ได้ขังแค่คนจน นะครับ ไม่ได้ขังแค่คนจนนะครับ ส่วนต่อมาครับ อาการดิ้นเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่า ตั้งแต่มันมีพวกเรา คำนวณกันไปกันมาแล้วก็นำคลิปเดิมๆมาพูดกันไปกันมา แค่คำว่าน้องหายก่อนไฟดับครับ มันมีปฏิกิริยาบางอย่างออกมา มากขึ้น นะครับ ทำไมจะไม่มากขึ้นครับเพราะว่า ท่านทั้งหลายก็น่าจะเชื่อแล้วแหละครับว่า มันเป็น ประจักษ์สำคัญเรียกว่า นี่คือความเป็นความตายหรือ การพลิกของคดี การพลิกของคดีเลยนะครับ แต่มันต้องรอการพิสูจน์ ได้ข่าวว่าทีมท่านทนายเรียกว่า โอ้โหมั่นใจมากครับท่านทนายนี่มั่นใจมาก การต่อสู้ก็คืออย่างที่ท่านให้การนั่นนะครับท่านไม่เคยหมกเม็ดนะตั้งแต่มีทนายชุดเดิมมาคุณเคยเห็นอะไรที่มัน ประมาณว่าพวกเราก็สามารถรู้ว่า ทนายชุดนั้นเขามีแนวทางจะต่อสู้ยังไงคุณเคยรู้ไหม เขาเป็นทนายลุงพลมา นานมาก เราก็ไม่เคยรู้แนวทางในการที่เขาจะทำให้ลุงพลไม่ผิดยังไง ใช่ไหมครับใครเห็นด้วยกดหนึ่งครับ หรือผมตกข่าวไหมผมไม่เคยเห็นเขามาตั้งโต๊ะแถลงเรื่องลุงพลเลยครับ หรือผมตกข่าวผมยังไม่เคยเขาเห็นมาแถลงเรื่องลุงพลแบบเป็นกิจจลักษณะ พูดให้มันเห็นแนวทางการต่อสู้อะไรชัดเจนไม่เคยเห็นเลยครับ ว่าเขาจะต่อสู้ยังไง เราจึงไม่รู้ว่า เขาจะเอาไงกันแน่เช่นเขามีแนวทางอะไรเช่น จะเล่นเรื่อง เวลาน้องหายก่อน9 โมงไหมเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นอะไร คือมันอึมครึมตลอดขนาดวันนัดพร้อมวันแรก ไอ้ครั้งแรกน่ะเรายังไม่รู้เลยว่าเขาจะต่อสู้ให้ลุงพลรอดยังไง เฮ้ยมันอุบได้ด้วยเหรอมันอุบไตด้วยเหรอ เนี่ยท่านทนายเนี่ยบอกตรงๆเนี่ยท่านทนายล่าสุดเนี่ยบอกแนวทางต่อสู้ ให้เห็นเลยครับ มันจะได้มั่นใจ มันจะได้มั่นใจมันจะได้ เกิดในแนวทางนั้นน่ะ เกิดมีคนมีหลักฐานเด็ด เขาจะติดต่อให้ ตั้งแต่ทนายชุดเดิมผมยังไม่รู้ว่าเขาจะต่อสู้ยังไง นะครับ แปลกใจ นะครับแปลกใจ และก็มีหลายท่านตอนนั้นที่ยังดีๆอยู่เขาก็เสนอมีหลักฐานเด็ดๆบางอย่างให้ชัดก็ไม่เอา มีแต่ปฏิเสธ แต่ไม่รู้ว่าคุณจะสู้ยังไง จริงอยู่ครับ มันเป็น หน้าที่หรืออำนาจของท่านครับ เพราะท่านรับผิดชอบตัวความท่าน แต่ คดีนี้ มันสร้าง บุคคลที่เขาชื่นชอบติดตามแล้วก็ ช่วยกัน ในระดับโซเชียลเนี่ยช่วยกันค้นหาช่วยกัน วิเคราะห์กันเต็มไปหมด นะครับ การบอกแนวทางหรือการแถลงหรือลุงพลถูกเขาโจมตีลุงพลถูกฝั่งไหนโจมตี คุณควรแถลง หรือคุณควรอะไรก็แล้วแต่ไม่ให้ตัวความท่านเดือดร้อน ไม่ให้ตัวความท่านต้องกระเสือกกระสนโดน สื่อต่างๆเล่นงานคุณก็ปล่อยให้ลุงพลอยู่อย่างนั้น มีหนำซ้ำยังปล่อยให้คนฝั่งเดียวกันทั้งหญิงทั้งชายมาโจมตีลุงพลป้าแตนกัน เรียกว่า UFC ลุงพลเห็นแล้วมันเหนื่อยใจอ่ะกูจะเอายังไงวะ กูจะเอายังไงวะ กูก็เชียร์ทั้งสองฝ่าย เชียร์ลุงพลแล้วก็มาเชียร์ทีมทนาย แต่ทำไม กลับมาเจอการถล่มกันทำลายกัน ทำร้ายกันเองแล้วจะทำยังไงวะเนี่ย มันละหองละแหงกันมาเลย ละหองละแหง นะครับ ในที่สุดมันกลายเป็นว่ามันเป็นเหตุอันพอเหมาะวันนี้เราจึงรู้แล้วว่า ดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะ ที่พวกคุณออกไป ถ้าอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเขายังเป็นอยู่นะครับ ถ้าสมมติว่าเขายังเป็นอยู่เนี่ย เพื่อความ เขาเรียกว่า เพื่อเป็นประโยชน์ต่อลุงพลเนี่ยลุงพลสามารถถอดถอนได้เลยนะ ประมาณว่า ให้คุณไปหาทางต่อสู้ให้คุณบริสุทธิ์ก่อนเถอะ ผมก็จะได้หาทนายใหม่ ถ้าคุณยังขึ้นโรงขึ้นศาล ผมก็ยังขึ้นลงขึ้นศาลมันจะยังไงเนี่ย ถูกต้องไหมครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ลุงพลสามารถ ถอดถอนได้ง่ายๆให้เขาไปทำหน้าที่ของเขา กับสิ่งที่เขาถูกฟ้องไปซะ เป็นจำเลยด้วยกันแล้วเนี่ย นะครับ พอตอนนี้ก็เรียกว่าลุงพลก็โชคดีว่ะ โอ้ยลุงพลโชคดีนะ คือได้ทนายดีมาด้วย ที่มีคนโจมตีทุกวันว่าทนายบางแคเนี่ย เป็นไงทนายห้างคุณเป็นไง ทนายห้างหน้าใส popular ทนาย มีแต่สิ่งดีๆ แต่ทนายบางแคผมเนี่ย ไม่มีอริ ไม่มี คู่ต่อสู้ ที่เกลียดชังในอาชีพ นะครับ ดังนั้นมันเป็นความเหมาะเจาะของลุงพลมากครับ ที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับ มิฉะนั้นลุงพลจะลำบากลำบนกว่านี้ นะครับ และ ท่านมาไม่นานท่านสร้าง อะไรที่เราไม่เคยเห็นของการเป็นทนายเยอะเลย บอกตรงๆนะ ท่านไม่หมกเม็ดเป็นคนไม่หมกเม็ด แนวทางไหนที่สามารถพูดได้ท่านก็พูด แนวทางกว้างๆท่านจะบอกไว้หมดว่าท่านจะทำอย่างนี้อย่างนี้ เพื่อช่วยตัวความอาศัยหลักอะไรบ้างในการต่อสู้ตรงไปตรงมาครับเพราะว่าเขาไม่มีอริครับ เขาไม่ต้องมา งึกงึกงักงัก ไม่ใช่มาแบบ ทำเป็นเท่ตลอดเวลาไม่ใช่ นะครับ นี่คือเอาหัวใจทำงาน ไม่ต้องมาคอย ตอบโต้ มีคนด่าว่าท่าน ก็ไม่ใช่สาระที่จะไปตอบโต้ให้เสียเวลา มีหัวใจเพ่งไปที่เรื่องใด ตั้งใจอยู่ในเรื่องใดก็ทำให้สุด นะครับ กรณีอีกต่อมาครับ ถ้าเราเล่นเด็กหายก่อนไฟดับเนี่ย มันทำลาย ความน่าเชื่อถือทั้งระบบ ของฝั่งตรงข้ามลุงพลทันที ทำลายเลยนะครับ ทำลาย ทุกอย่างที่พยายามให้ลุงพลเป็นผู้ร้ายเนี่ย นะครับ คือเหมือนกับว่าเขาอุตส่าห์อยู่แบบสงบนิ่งๆเหมือนเสือสงบนิ่งๆอยู่นะ มีคนมาทำให้ มีคลื่นมาทำให้มีคลื่นแล้วก็ มันทำให้เขาเนี่ย เริ่มจะระแวง นะครับ เริ่มจะระแวง ดังนั้นจึงเรียกว่ามันจะมีการดิ้นหรือเปล่ามันมีการดิ้นหรือเปล่า ผมเชื่อว่า เรามั่นใจแล้วครับว่าลุงพลไม่ใช่เรามั่นใจ คือความมั่นใจมันเกิดขึ้นได้ครับ นะครับแต่เราไม่ได้บอกว่า ใครผิดนะครับแต่เรามั่นใจว่าลุงพลไม่ผิดนะครับ มันเป็นความมั่นใจบางอย่าง นะครับ ถ้าเราพูดในความมั่นใจแล้วสิ่งที่เราพูด มันไปในทางที่ถูก ก็แสดงว่าฝั่งที่ มั่นใจว่าลุงพลจะถูก ตัดสินว่าผิดเนี่ย ก็ต้องเดือดร้อนครับ ก็ต้องเดือดร้อน นะครับ แรงว่าลุงพลไม่ผิดมันจะเกิดพลังมากขึ้น นะครับเกิดพลังมากขึ้นแล้วก็ ช็อตเด็ด ก็คือเริ่มจะตอกย้ำปิดฝาโลงว่าเด็กหาย อยู่ก่อน9 โมงเมื่อไหร่ครับเนื้อหาที่กล่าวหาลุงพลก็จะผิดพลาดไปหมด ผิดพลาดไปหมด นะครับ ซึ่งมันก็ เอาละ เหมือนผมไล่เมื่อคืนนะครับเหมือนผมไล่เมื่อคืน บอกได้เลยว่าลุงพลไม่มีจุดไหนที่จะเป็นคนชั่วเลยครับ ลุงพลไม่มีจุดไหนที่จะเป็นคนชั่ว ก็คือลุงพลไม่ได้ทำตามที่เขากล่าวหา นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยฝั่งตรงข้ามลุงพลก็อยู่ยากครับ คุณอย่าออก อาการมากนะฮะ คุณอย่าออกอาการมาก ส่วนเรื่องที่เขามีการไปฟ้องป้าคำใสเนี่ย ส่วนตัวผมนะครับ ผมว่า โดยธรรมชาติป้าคำใสน่าจะไม่ผิด มันเป็นคำอธิบายได้ มันไม่มีกฎหมายไปจับคนที่ ทำอะไรโดยความเชื่อของเขา มันจะมีจุดใดที่อ้างว่าบุกรุก ครับ เพราะว่าทุกคนก็บอกว่าที่นั่นน่ะ มันที่เขา ใครก็เข้าไปจะไปทำอะไรใน เขาเรียกว่า ในคลองหรือแม่น้ำในคลองเนาะ ในคลองน่ะเป็นคลองสาธารณะ ถ้าใคร มีที่ติดคลอง คุณถ้าคุณไม่ให้เขาบุกรุกคุณจะต้องล้อมรั้วเฉพาะที่ของคุณไว้ แล้วเขียนว่าห้ามบุกรุก ห้ามบุกรุก คุณเคยมีการเตือนชาวบ้านก่อนนี้ไหมว่าที่นั่นห้ามบุกรุก ถ้าคุณเตือนห้ามบุกรุกแล้วชาวบ้านไปบุกรุก มันก็สมเหตุสมผล เช่นคุณ ป้องกันทรัพย์สินของคุณที่มีค่า แต่ถ้าคุณไม่เคยเขียนห้ามบุกรุก หรือไม่เคยแจ้งเตือนชาวบ้านว่าที่นั่นห้ามบุกรุกนะ เคยเห็นไหมครับ เขียนว่าห้ามบุกรุกถ้าบุกรุกจะปรับ หรือจะอะไรเนี่ย จะดำเนินตามกฎหมายเขาต้องไปเขียนปักไว้ ถ้าเป็นเช่นนั้นมันจะกลายเป็นคุณกำลังจะอยู่ในสังคมยาก คุณเริ่ม อาละวาดไปทั่วแล้ว นะครับ และการอธิบายก็อธิบายจบ มันคือต้องการไปสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อ ชาวบ้านอย่าบอกนะว่าคุณไม่มีความเชื่อแบบนี้อย่าบอกนะว่าคุณจะบอกว่าเป็นความเชื่องมงายอย่าบอกนะว่าคุณไม่เคยเชื่อสิ่งเร้นลับ สิ่งแบบนี้เลย เพราะว่าคุณ พูดเรื่อง หมอธรรมเชื่อหมอธรรมตลอดแสดงว่าความเชื่อก็พอๆกันมันเป็นความเชื่อแบบชาวบ้าน ผมอยากรู้ว่า คุณเอาอะไรไปอ้างว่านั่นคือการบุกรุกบุกรุกคืออะไรแสดงว่า ตรงนั้นเป็นที่ที่มีของมีค่า ถ้าบุกรุกไปจะทำให้สิ่งเหล่านั้นเสียหาย อาจจะเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของคุณ หรือที่ต้องห้าม ที่นี้ห้ามคุณเขียนไว้ไหมถ้าคุณไม่เคยเขียน มันก็ต้องพูดกันต่อว่า ชาวบ้านเคยรู้ไหมว่า จะไปลอยกระทงในคลองเนี่ย คือเขาห้ามคือเข้าไปแล้วอ่ะคือเขาห้ามเข้าไป ถ้าคุณมั่นใจคุณก็ ล้อมรั้วทำไมเขาล้อมรั้วที่เยอะๆครับ เคยเห็นไหมครับ ที่ดินเยอะๆมีแต่หญ้าแต่เขาทำรั้วไว้อย่างดิบดีปิดสนิท โดยถ้าอย่างนั้นอ่ะมันเป็นพฤตินัยใครก็ไม่บุกรุกครับ ถ้ามีเจ้าของของเขาล้อมรั้วจะเป็นรั้วอะไรก็แล้วแต่ให้เห็นว่ามันเป็น เจ้าของที่เขาคงห้าม การเข้าใจโดยธรรมชาติเขาก็จะไม่เข้าไป แต่ถ้าคุณเปิดโล่งอยู่พอเขาเข้าไปคุณก็จะตีความว่าเขาบุกรุกมันก็แสดงว่ามันเป็นความในใจของคุณ อาจจะมีปัญหา ของตัวคุณเองกับใครบางคน คุณจึงพยายามตีความว่าเขาบุกรุกนะ ถูกต้องไหมครับ อะไรก็แล้วแต่มันต้องมีการเตือนครับไม่มีการเตือนไม่มีมนุษย์คนไหนเดา ตรัสรู้ได้ว่าที่นั่นคือเจ้าของห้ามเข้าเว้ย มันมีไหมไม่มี คุณเคยล้อมรั้วล่วงหน้าไว้ก่อนไหมถ้าล้อมรั้วเขาก็ไม่เข้ามันเป็นภาษาที่คนเข้าใจได้ง่าย คุณไม่ให้ชาวบ้านไปอยู่ในนั้นคุณก็ล้อมรั้ว หรือคุณอยาก ให้รู้มากคุณก็ ล้อมลวดหนามแล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้า มันจะกลายเป็นในที่สุดเขาจะเห็นว่าคุณเกลียดลุงพลไง เพราะคุณจะให้เข้าข่ายว่าเป็นลุงพล ที่เป็นคุณมีอริกับลุงพล มีเรื่องกับลุงพลอยู่ แล้วก็จะ ทำให้บีบหัวใจว่า ลุงพลคงอยู่เบื้องหลังให้คนคนนี้มาทำอะไรไปไปมา พอเขาชี้แจงได้ว่ามันเป็นการกระทำของความเชื่อชาวบ้าน ตอนแรกคุณบอกว่ามาทำคุณไสยเป็นคนของลุงพลลุงพลให้มาทำคุณไสยใส่ตัวเองพอเขาอธิบายเสร็จแล้วคุณก็เล่นบุกรุก นะครับระวังนะครับ แจ้งความถ้า มีการไม่สั่งฟ้องเนี่ย นะครับคุณก็ คงเสียหายหน้าแตก คุณอาจมั่นใจ